สวัสดีทุกคนกันด้วย อยู่กับผมเองชื่อสปาร์คนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะฮะ เกมใหม่เลย เป็นเกมล่าท้าผีนะฮะ โดยผมต้องดูคลิปอื่นนะฮะ นี่ บอกเขามาแล้วน่ะ Go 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 He life and where rejoin again Did X Y V X Y Lady ก็ Lady เยอะเด็ก ผมไปไม่ได้ ปาดัด สุดสยองแน่เลย เขาเรียกผมว่าอะไรเนี่ย ก็สิจำสแกนนะฮะ โอ้โห ปาก จำสแกนอีกแล้ว วิ ในเซเลซี่ มันจะไปกับสาวๆเหรอ ไม่ใช่ก็ยังไง วิธีเล่นก็เข้าคืออะไรอ่ะ เข้ายังไงอ่ะ โอ้โห คนจะเข้าอยู่แล้วเนี่ย I did insonic นี่ไง ว่าแล้วมันต้องเข้าอย่างเนี้ย เข้าสองคน ดีๆ มีแค่สามคนเหรอ เขาให้เข้าแค่สามคนเหรอ ไม่เข้าใจเลย <laughs> มีเลเวลเด็ก เขาให้เล่นต่อสามคนเหรอ ทุกคน ใครคือคนไทยอ่ะ ผมไม่รู้จักคนไทยนะฮะ แต่ผมรู้อยู่มันต้องทำยังไงอ่ะ อย่างนี้แหละ ผมไม่รู้กับคนไทยเลย คนไทยก็คือคนที่พูดภาษาไทยอ่ะ ในประเทศเราอ่ะ เมื่อไหร่จะไป เดี๋ยวผมดูคลิปอื่นก่อนนะ
เดินไปไม่ได้แม่เดินกลับไปก็ไม่ได้เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ เฮ้ยรถไฟ
<sighs>
รถไฟมา
โอ้
ทุกคน
ผมดูคลิปอื่นนะฮะ ผมดูคลิปอื่นอยู่ ตอนนี้ เมื่อไหร่เขาจะเล่น คนเดียว จำสแกมมาก ผมไม่อยากเล่นนะคนเดียว หน้าหลอดเกิน ต้องเล่นคลิปอื่นแล้วมั้งเนี่ย อันนี้คืออะไร นี่ชื่อ ต้องเรียนแบบสตอรี่หน่อย ตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะฮะ เวลาผมต้องอัดแล้ว โอ้ที่คันชาเล่นนี่น่ะคันชาเล่นจริงๆเลย เพซิมิมซี่ โรงเรียนหน้าหลอน สมัตสหุสตอรี่ สหู
ค่ะ
เรา
เราอยู่ในบ้านได้ไงสักแห่งหนึ่งแก
เป็นแบบเหมือนจะในหัว ความทรงจำอ่ะ ทุกคนวิ่งเดินออกไป
นี่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
ขึ้นบนเหรอขึ้นไปข้างล่างได้ไหม
นี่ไง กระโดดได้แล้วกระโดดเป็นปกติ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อเขาบอกว่าให้ เราชนะ5รอบถึงเราจะเข้าไปได้ ใช่ไหม ชนะ5รอบ เดี๋ยวออกเย้ คนเดียวแน่เลย
อยู่ล่างเฮ้ยอะไร
เดินออกมา ตึกเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมืดมากใช่ โดนจับ
เดี๋ยว
นี่เราโดนจับเหรอ
ที่เราโดน รถไฟชน แล้วเราก็กระเด็นไปตรงนี้มีอะไรเขียนด้วยเนี่ย
โอ้โห จำสแกร์จริงๆอ้าว
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่เอก
คนเดียวอีกแล้ว ไม่โชคดีเลย
โอ้
ผมต้องมาเล่นใหม่นะ
ไฟสว่าง
เฮ้ย ทำไมอะอยู่ดีไฟก็ดับ
วี
อ๋อเซลล์3อันนี้คือเดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นเซลล์ที่คุ้นๆสินะ ใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยคือห้องขังอ่ะ
อันนี้ห้องขังเหรออันนี้ control room ขอเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า
เขาบอกว่าช่องที่หนึ่งมันเป็นเดฟดอ อย่าเข้ากลุ่มนี้
เนี่ยตรงนี้มันมี control
ตาย
น่าจะเป็นแบบ ที่สามารถ เปิดสวิตช์
เฮ้ย
โอ้โห jump scare
คนเห็นเปล่า
ในช่องเขานะฮะ
ตก ใจหมดเลยหันมาเจอพอดีเลยอ่ะ
jump scare เมื่อกี้
เห็นดิเห็น
เดี๋ยวผมดูในส่องไฟ
ดู
เนี่ย
เป็นห้อง control เหรอ
โอ้โห
นี่เห็นห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
jump scare ในช่องเขา
เข้ามาทางนี้เร็วนี่เร็ว
ผมชอบหลายคนเนี่ย
ไหนแล้วอ่ะ
นี่
วิ่งมาเลย
ไหน
ไหนไฟดับ
ไฟดับอีกแล้ว
นี่ไง ห้อง control นี่ไง
โอ้ยไปกดรีบนะ
นี่เราต้องการกุญแจอ่ะพี่เอกเราต้องใช้กุญแจ
เจอกุญแจพี่เจอกันกระดาษ
มี I need
หากุญแจ
a fight a friend a key
ขอดูหาก่อน
พี่เจอกุญแจ
แล้วเหรอ
นี่พี่เจอกุญแจแล้ว
เขาเจอกุญแจนะฮะ
แล้วเดี๋ยว
อยู่ไหน
แต่ผมไม่ได้เล่นแบบนั้นนะฮะ
ละถือกุญแจมาแล้ว
ก็ต้องเอา story แบบทูเนี่ย
ครับ
สฮู2
เอาไปแล้ว
Hello Ray boy
พี่มาส่องไฟให้
นี่มันเป็นห้องน้ำอ่ะ
เป็นห้องมีประตู
ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่
I hate the who
อ๋อใช่ห้อง control
นี่ไงนี่ไง
so
ล็อกเกอร์
well
จอใหญ่จอเล็กเต็มไปหมดเลยเป็นห้องแบบคอยดูว่าใครอยู่ไหนกด
jump scare
ใส่ก่อน
เขาเปิดอยู่แล้วนี่นะ
วิผมต้องไปยังไงเนี่ย
ถ้าเรา
หรือว่าคันชาเคยเล่นแบบนี้นะฮะ
เร็วสิอ๋อแสดงว่าประตูนั้นเปิดแล้วเหรอพี่เอก
ที่สุดผมก็เจอแล้ว
เราเข้า
ผมจำได้มันต้องอยู่ห้อง B3 แน่ๆเลยอะ
เก่าแน่
B3 อะ B3
ไหนแล้วอ่ะ
หรือว่า B1 นี่ไง ว่าแล้ว B1
ตรงนั้นไป ถึงห้องน้ำด้วยนะ
แอบดูก่อนนะว่าคุณครูทำอะไรอยู่
ขึ้นเหรอ
เปิดสิ
โอ้ย
ผมอนุญาตขอปิดเสียงหน่อย
อุ้ย
โอ้โห A3 เราต้องลงไป ให้ โอ้ A3 บอกแล้วมันต้องอยู่นี่8 7 6 5 1 So let's start. Today we were thinking not disaster. โอ้โหไฟดับ อย่าลืมจ่ายค่าไฟ จ่ายค่าไฟหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย จ่ายค่าไฟเหรอ ผมว่าคุณครูแย่แน่เลย ถ้าผมไปกับปีศาจแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะผมไม่อยากไปกับปีศาจนะฮะ มันจะโชคดีหรือเปล่า ไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะไม่โชคดี ผมไปก่อนแล้วไปชั้นบน จะไปชั้นบนก่อน พิซซ่า ยัมมี่ พิซซ่า พิซซ่า I love pizza But now I feel shy หรือว่าคนจะไม่ดีอ่ะ อาการไม่ดีเหรอคนหนึ่ง พิซซ่าเนอะ F F F จุดจุดแฟน for A 2ไปเร็ว ต้องไปหา A 2 A 2นี่ไง โอ้ ไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้ว See for key get the door the king for you ไปเร็ว มาเร็ว โอ้โหหมด โอ้โหคนเลือด ไม่เอา ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันมีกี่คน3 คน นี่ อีกแล้ว I have a car to do โอ้โห แล้วผมจะถึงไหมเนี่ย Wait if you can ไม่เต็มได้ยังไง เฮ้ย อยู่ดีๆแล้วก็เต็ม ไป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  เต็มอ่ะ เฮ้ย สแกลี่กีชัดชอยดี ซอมบี้ ทางตัน เวลาให้เป็นของขวัญ โอ้โหคุณเลือกเป็นได้ยังไง ไปเร็ว ผมรู้กฎนี่มันยากมากเลยอ่ะ คือผมนี่ผมไม่ได้เรียนมาผมเลย มันตามมาหรือเปล่าตามมาหรือเปล่า ไปเร็วคุณเรียบร้อย กิ้งเฟียพุย ฟรีไป แค่35 วินาทีบอกแล้วมีเวลาจำกัด เวลาคือ ฮะ อะไร อุ้ย อุ้ย อะไร เออ ไม่อยาก35 วิโอ้ Now I can help you. Be with help your teacher. Teacher ผมรู้ teacher อยู่ นะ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  โอ้โหกระโดด X P V F N or teacher. Did his monster we are here to help monster it monster we You are many อ่ะ monster คุณครู ไฟดับ โอ้โห นึกว่าผมหันไม่ได้หรอ นี่ ก็ว่าไงแต่ว่า ยี่ อะไรเนี่ย เย้ where you <laughs> ไปก่อนแล้ว ต้องไปประตูหนึ่งอีก ไปแล้วไปได้ ออบบี้ ยังไงผมต้องทำอย่างนั้นได้นะ ผมเบื่อออบบี้มาก คชาบอกว่าฉันเก่งกับออบบี้ ออบบี้เก่ง เห็นไหม เห็นไหม เมื่อไหร่ผมจะไปได้ ต้องกดแบบสคริปต์รัวๆเหรอ นี่ไงไฟมันโดนหรือเปล่าหรือว่าผมต้องหันอย่างเนี้ย ก็ใกล้ตัว Monster Now you can room dit ลงไปได้ นี่ไงเวีย แฮมแม่ เร็ว Enter ไปได้ ตามทาง เด็กวัด โอ้โห ไม่ได้การแล้วไม่ได้ บอกแล้วออบบี้มันยากจริง อาจจะฉายยาวไปก็ได้ ดูคลิปอื่นก็
อุ้ยเฮ้ยแกมาทำอะไรที่นี่ แมรี่ต้องโดนอะไรบางอย่างแน่ๆเลยอ่ะพี่เอก
ผมต้องเลือกเป็นเด็กดีกว่า ผมชอบตัวเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ว่าผมก็เป็นไม่ได้ ผมจะเป็นทหารแต่หนึ่งมันก็29 9โอ้แพงมากเลย ถือว่าผมมี Robux น้อยมาก บักน้อยมากผมต้องใส่เสื้อฟรีอ่ะ ว่าผมไม่ได้การแล้ว หรือว่าผมต้องใส่เสื้อแบบเท่ๆอ่ะ ผมอยากใส่เสื้อแบบเท่ๆอ่ะ แบบคุณพ่อ หรือว่าผมต้อง ไปแล้ว แต่คนอยากเป็นแบบมีไม้เบสบอลอ่ะมันคืออาวุธ อย่างเนี้ย ทำไป โอ้โหไปแล้ว วิ่งอย่างเงี้ย ผมต้องรอก่อน
เห็นมือ
มืออะไร
ไม่รู้เมื่อกี้หันไปตรงนั้นเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นมืออ่ะ
เปิดได้ไหมอ่ะเหรอ
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้
ถึงเวลาต้องเล่นนะ คุกกี้ เงิน ก็เก็บไปเรื่อยๆแหละ อัตโนมัติ แต่ว่าใช้ได้ จำได้มันต้องอยู่ที่สักสักหนึ่งที่หนึ่ง แอปเปิ้ลโอ้ เจอแล้วแอปเปิ้ล2ต้องหาก่อน โอ้ยไม่มีอะไรเลย <laughs> น่ารักเกินไป แต่ว่าผมใช้ไม่ได้อะผมต้องนอนกับคนอื่นเพราะผมนอนคนเดียวไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย คุณอาจจะ ตกในชีวิตจริงก็ได้ นี่ไงเงินโอ้โห40 บาท วันนี้จ่ายง่ายเลย คนละ10 บาทเหรอ10 บาท ต่อบาท ในโถส้วม นี่ไงเจอแล้ว เราเพ ต้องเก็บด้วย ถ้าทุกคนไม่เก็บโดยอาหารเนี่ย มันก็ไม่มีอาหารเวลาต่อสู้กับ บอสอ่ะ อย่างเนี้ย นี่ จนกว่ารออาหารกลับมามันต้องเปิดประตูเหรอ นี่ชาย ผู้หญิงจะเปิดประตูเนี่ย ฮาลาบา <laughs> ผู้หญิงตลกมากหรือว่าเขาเป็นคน ไปที่สหรัฐอเมริกาโอ้โหจริงๆเลยก็คือใช้ได้เลยนะ ฮาลาบา อี ผมเปิด ผมจะเปิด เน็ตหลุด ใครมาสั่งให้อย่างเนี้ย เฮ้ย สั่งอย่างนี้ก็ไม่ดี
ได้แล้วได้แล้ว มันต้องว่างเข้าไปในช่องแอร์นั้นอ่ะพี่เอก
ลงมาเร็วมาเร็ว
นี่ไง
ต้องไป
ผมต้องเป็นเลเกนนี้
เดี๋ยวนะ
เนี่ย กระดาษที่เดินระวังนะข้างล่าง
คนอะ เล่นคนเดียว
น่ากลัวมากข้างล่าง
อะไรเนี่ย ตืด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 
หน้าขึ้นตา
แล้วอุ้ย ไอ้พวกที่เรามาเมื่อกี้นี่นาพี่เอกใช่เปล่า
ใช่เราหาเราใส่ไม้ขา
ไง
แล้ว อุ้ยรถ
ใช่ไหม
มาเร็วมาเร็ว
อะไร
เฮ้ย
จะตรวจได้
โอ้ไม่ใช่ ไม่ร้ายอะไร อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ อุ้ย หายไปแล้วอะ
เลือด
มีเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
เป็นรอย เปื้อนเลือดอ่ะโดนดึงแน่เลย
เขาต้องมาข้างหน้าล่ะ
ที่เราปิดจมูก
ไม่รู้
จับไว้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
สิ
มาเรียกหรือเปล่า
ไม่ใช่ของแท้ อะไรใช้
เฮ้ย
ฮะ
วอเตอร์
หลบ
อะไรเนี่ยเสียงอะไรอะ
นี่
เสียงอะไรอะเอาอีกแล้ว
เอ้ ย
โอ้ยก็โอ้ยมันมีใครไม่รู้เฮ้ยเนี่ย
เขาบอกว่า อะไรเนี่ยต้นไม้เหรอ
โอ้ขนลุกไปหมดเลย ทำไงดีอะ
ห้อง control room ที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย
เราฟบ คนเดียว มีคนออกไปอีก
พี่เอกมันมืดมากเราจะไปทางไหนโอ้ยพี่ไก่หุ่นไม้ตัวนี้
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เฮ้ยแต่ว่าเราย้ายที่หรือเปล่าอ่ะนี่มันมีค้อนอยู่เราเดี๋ยวเราพี่เอก
มีค้อนด้วย
มันติดข้างล่างอยู่
ถ้าเพื่อนไม่ได้ออกครั้งเดียว ผมก็จะออกด้วย
หมดเลย
นี่
ดีเสียงไหมนะฮะ <laughs> อย่าออกเถอะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เล่นเกมนี้มานาน
ได้ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
นี่
ผมพิมพ์ไม่ได้ ลูกคาราเซตามอล อีกแล้ว โอ้โห มาเล่นคนเดียว สำหรับนี้ขอลาไปก่อน